สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้มาเป็นวิทยากรมาพูดเรื่องอะไรบ้าง
เราเองก็ผ่านการเกิดโลกสายพันธุ์มาอย่างน้อยหนึ่ง
ค่ะก็มาชวนน้องๆให้รู้จักนิด้ามากขึ้น แล้วก็ชวนมาเรียนที่นี่ค่ะ
และถ้ามีใครอายุถึง 50 ปี
ค่ะ
ค่ะ ก็มาพูดถึงประสบการณ์ของการเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่นิด้าค่ะว่าดียังไงบ้างค่ะ
ในวันนี้อาจจะผ่านไปแล้ว 2 ครั้งด้วยซ้ำไป แล้วถ้าต่อไปมันแค่ 10 ปีหรือ
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้กลับมาที่นิด้า
5 ปี นั่นหมายความว่าการทำงานการประกอบอาชีพการเรียนการใช้ชีวิต
ค่ะสำหรับพี่ปลายนี่ก็ จริงๆกลับมาอยู่เรื่อยๆ หลังจากเรียนจบแล้ว10กว่าปีโอ้
เราต้องปรับตัวด้วย composite
ไม่นานค่ะ
โห
ไม่นาน ไม่นานค่ะ ไม่นานค่ะ
แต่ว่ากลับมาทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้งแล้วก็เรายังจำได้ทุกๆอย่างที่เราอยู่ที่นี่
กราฟนี้น่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าเราอยู่
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่ามันคือความประทับใจที่ได้เรียนที่นิด้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย
ในโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงในสายพันธุ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน
ได้สัมผัสกับประสบการณ์ดีๆแบบนี้ชวนมาเรียนนิด้าแล้วจะไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
การทำงาน การดำรงชีวิต เราต้องมีวิธีการรับมืออย่างดี
ค่ะพี่ล่ะคะ
ค่ะของทันก็เป็นนักศึกษาปริญญาเอกอยู่แล้วนะคะก็ครั้งนี้เรียกว่ามาแบ่งปันมุมมองค่ะก็เป็นงาน
อาจารย์นึกถึงคำพูดที่เป็นคัมภีร์ของชาวดาวินส์นะครับบอกว่าอะไรบอกว่า
Open House ที่สนุกสนานมากๆค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ
ถ้าเราเรียนสายพันธุ์ที่แข็งแรงไม่ได้สายพันธุ์ที่อยู่รอด
ถ้าแบบว่านิด้าจัดกิจกรรมคืออยากให้ลองมาร่วมจริงๆ
ถ้ามีสายพันธุ์ที่ใช้ดีที่สุด นี่คือสายพันธุ์ที่อยู่รอด
เพราะว่านอกจากจะได้แบบมุมมองใหม่ๆองค์ความรู้ใหม่
แต่สายพันธุ์ที่อยู่รอดคือสายพันธุ์อะไร
ๆ ก็คือที่นี่คือ กิจกรรมเล่นสนุกคือแบบเยอะมากๆ
สายพันธุ์อะไรครับ ดีมาก
สุดท้ายค่ะ
คือปรับตัวถูกไหมต้องปรับ
อยากฝากอะไรถึงคนที่เขาอยากเข้ามาเรียนนิด้าบ้างคะ
เพราะฉะนั้นถ้าในป.2
โอเคค่ะ
แล้วเราบอกว่าเราไม่ปรับตัวเราอยากอยู่แบบนี้
คือ จะบอกว่าการเรียนการศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปริญญาโทปริญญาเอกหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ไม่ได้ นะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ได้
มันจะมีกรอบของความรู้อยู่แล้วที่ถูกกำหนดมาจากกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องแต่ว่าสิ่งที่เราน่าจะได้มากกว่าเมื่อมาเรียนที่นิด้านั่นก็คือเรื่องของความสุขแล้วก็ความสนุกที่ได้มาเล่าเรียน
ถูกการบังคับ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่า ทุกวันนี้ถ้าจะเข้าไปสู่กระบวนการการทำงาน กระบวนการของการเรียนหนังสือ
แล้วก็เรื่องของความทุ่มเทของคณาจารย์นะคะที่มีให้เรามากเหลือเกิน
นะ อะไรก็แล้วแต่เขาต้องการคนที่มีทักษะเรียกว่า composite skills
แล้วก็เรื่องของ facility ต่างๆของนิด้าเนี่ยเตรียมพร้อมเปิดรับ
เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ composite skill
เราอยู่เสมอและอีกอย่างที่สำคัญมากๆค่ะของการที่เป็นศิษย์เก่านิด้านั่นคือ connection ที่ดีมากเพื่อนมีคุณภาพมากๆเลยค่ะ
หมายถึงว่าเขาต้องการทักษะ ที่มากมาย อยู่ในคนคนเดียว เพื่อที่จะสามารถทำงานในปัจจุบันนี้ได้
ค่ะของทันก็จริงๆแล้วนิด้าให้อะไรเยอะมากๆเลยค่ะก็
อาจารย์ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ มันเล็กจิ๋วเดียวเลยแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้ฟังเป็นเนื้อหาแล้วลองช่วยกันเดาซิว่า
สามารถนำเอามาปรับใช้กับชีวิตการทำงานหรือการดำเนินชีวิตของเราได้เป็นอย่างมากเลยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาเรียนที่นิด้านะคะเพราะว่าที่นี่รอต้อนรับคุณอยู่ค่ะ
อันนี้เขาต้องการให้เราไปทำงานอะไร อันนี้เขาบอกว่าต้องการคุณสมบัติเป็นสัญชาติไทยนะ
เย้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
วุฒิการศึกษาปริญญาตรีหรือโท